สวัสดีค่ะ แม่เหน่งบ้านดินpoommaneeค่ะ วันนี้แม่เหน่งได้แวะที่บริษัทเชียงใหม่ไลฟ์ค่ะ คอนสตรัคชั่นนะคะ เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะ อยู่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ งานไม้ไผ่ค่ะ งานหลังคาไม้ไผ่ค่ะ bamboo earth นะ
เดินมาหน้าให้มันมาตา
ก็เป็นงานไม้ไผ่กับบ้านดินนะคะ
เอามาต้องหมุนมันแล้วเนาะ
สุดยอดไอเดียเลยค่ะ ก็คือสวยทุกองศาค่ะ สะดุดตาในทุกมุมมองเลยนะคะ วันนี้ก็มาชมงานตัวอย่างค่ะ งานตกแต่งด้วยไม้ไผ่นะคะ บ้านดินตกแต่งด้วยไม้ไผ่นะคะ
ดูหลังคาดูหลังคา
เป็นบ้านที่โดดเด่นนะคะ โดดเด่นด้วยดีไซน์ในการออกแบบนะคะ แล้วก็ภายใต้บรรยากาศก็ยังไงคะ ดูซอฟต์ๆนะคะ กับไม้ไผ่ค่ะ ด้วยแบบที่ไม่เหมือนใครนะคะ ก็เป็นแบบที่ออกลวดลายค่ะ เจ้าของบริษัทก็เป็นฝรั่งชาวออสเตรียค่ะ ก็เป็นลูกเขยไทยนะคะ วันนี้แม่เหน่งก็ท้องฟ้าสดใสมาแวะชมบ้านดินไม้ไผ่กันค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ให้ดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะคะ รอบๆตัว อันนี้เป็นออฟฟิศนะคะ เป็นสำนักงานเขาค่ะ ก็ตกแต่งงานดินค่ะ ได้สวยเลยค่ะ เขาก็จะมี อืม พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรด้วยค่ะ เขาทำ ทำโรงเรียนด้วยนะคะ ทำโรงเรียนด้วยบ้านดินด้วยไม้ไผ่นะคะ ก็สร้างบ้านนะคะ เขารับสร้างบ้านด้วยนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ค่ะ ก็เป็นงานไม้ไผ่ที่เขาใช้การคัดสรรไม้ไผ่มาอย่างดีค่ะ เขาก็คือมาคัส โรเซเลฟนี่เขาเป็นนักสร้างนะคะ นักคิดค่ะ ผู้ก่อตั้งเชียงใหม่คอนสตรัคชั่นนะคะ เชียงใหม่ไลฟ์คอนสตรัคชั่นค่ะ
ถ่ายมุมรวบด้วย
พัฒนาวัสดุบ้านๆนะคะในการก่อสร้างค่ะ
ครับ
คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมค่ะ
เห็นกล้องเห็นกล้อง
ก็เอามาไว้ให้เพื่อนๆดูเป็นทางเลือกนะคะ ก็สวยงามค่ะ
เออพอหยุด ถอยมาถอยหลังมา
แต่คลิปหน้าเดี๋ยวแม่เน่งจะนำเสนอด้านในนะคะ
เดินถอยหลังมา
ด้านในว่าเขาตกแต่งยังไง เขาทำยังไงบ้างแต่คลิปนี้ก็ขอให้ดูรอบๆค่ะ
แล้วก็แผนรอบบ้านเลย
เน้นที่โครงหลังคาค่ะ โครงหลังคาไม้ไผ่ค่ะ สวยลงตัวค่ะ ส่วนตัวแม่เหน่งก็ชอบนะคะ นะคะ ก็เป็นบ้านดินที่ อืม สวยแปลกตาไหมคะ สวยค่ะ รวมๆแล้วดูดีมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ไม้ไผ่นี้ วัสดุบ้านๆนี้ ดูแบบพอเอามาดีไซน์แบบนี้นี้ไม่บ้านแล้วนะคะ ดูดีมีเสน่ห์มากๆค่ะ ลงตัวกับบ้านดินค่ะ บ้านดินก็สวยอยู่แล้วค่ะ วัสดุธรรมชาติค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินpoommaneeมาทำคลิปดีๆนำเสนอนะคะ ค่ะ คลิปต่อไปแม่เหน่งจะนำเสนอด้านในนะคะ ด้านในออฟฟิศของเชียงใหม่ ไลฟ์คอนสตรัคชั่นเนี่ยนะคะ ค่ะ มีโรงงานของเขาค่ะ เขาก็ผลิตทำหลายอย่างนะคะ ก็ครบวงจรค่ะ ช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่นี้เลยค่ะ มีงานทำค่ะ ค่ะ โอเค ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มันดีแต่แม่ดูแล้วฝีมือช่วยอย่างนี้ถ่ายยังแบบ